สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาขนมบ้าบิ่นครับพี่น้อง ขนมบ้าบิ่นครับ ขนมบ้าบิ่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา ขนมบ้าบิ่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชึบ ชึบ ขนมบ้าบิ่นครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ไลฟ์ทาง Facebook ไม่ได้นะครับผม ไลฟ์ผ่าน Facebook ไม่ได้นะครับ ของผมไลฟ์ผ่าน Facebook บล็อกผม บ่บล็อกเรื่องหยัง ผมโพสต์อาชญากรรมบ่ได้บุ กระทะเราร้อนแล้ว นะครับผม เราจะทำไส้มะพร้าวซะก่อนนะครับผม ไส้มะพร้าวแน่นๆ นะครับพี่น้อง ไส้มะพร้าวแน่นๆ นะครับ แน่นๆ อันนี้จะเป็นไส้มะพร้าวซะก่อนนะครับ เป็นไส้มะพร้าวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีสองท่านครับ มาแล้วขอ มาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ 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 ขนมบ้าบิ่นครับพี่น้อง ทักทายด้วยนะครับผม มาครับ มาครับ มา ต้องจับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเก้าท่าน สวัสดีครับ ขนมบ้าบิ่นครับ ขนมบ้าบิ่น เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้นะสวยกว่าเมื่อวาน วันนี้ละสวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้ละสวยกว่าเมื่อวาน <coughs> ได้ขนมไปจะได้อารมณ์ของเพลงนะครับผม มือลองเต่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ขนมบ้าบิ่นครับพี่น้อง บ้าบิ่น บ้าบิ่น นี่ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไลฟ์ YouTube เพราะว่าไลฟ์ Facebook บ่ได้ Facebook บล็อก บล็อก 40 กว่ามื้อ ฮะ แต่ YouTube ฮึบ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  จะดื่มด่ำใจถึงรักรักรัก สวัสดีครับ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ใส่บักพร้าวเน้นๆ เน้นๆ เลยพี่น้อง สามท่านสวัสดีครับ ฮึบฮึบ <coughs> กำลังสวยนะครับ เฮ็ด เฮ็ด สวัสดีครับ สวัสดีพี่เขตครับ สวัสดีพี่เขต สวัสดีคุณเขตด้วยนะครับเฮ็ดหยังกินเนาะขนมบ้าบินครับผม นี่ บ้าบินนะครับ บ้าบินเนี่ย บ้าบินช่ำๆครับ ใส่บักพร้าวแน่นๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอกำลังใจหนึ่งคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ สนับสนุนได้เด้อครับเด้อ กล่องละ50คะแนนเท่านั้นนะครับ เฮ็ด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  ไหนก็เดือดเนี่ย มีพ่อแม่ ตาแซ่บแท้ครับ อยากนำเด้บาดนี้มามาครับ มาเลยครับพี่เขตมาเลย ต้องเขี่ยถ่านบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ถ่านเรามัน ถ่านบ่ค่อยกล้าปานใดนะครับ ใช้ถ่านแรงไม่ได้นะครับ ขนมเพราะว่าขนมเรามันเป็นแบบว่าบอบบาง ใส่ถ่านแห้งบ่ได้ มันบอบบางครับ เราต้องใช้เตาถ่านถึงสิหอม สวัสดีครับ สวัสดีสามท่านครับ มาเลยกำลังใจผู้ใดผู้ละแชร์ครับผม นี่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  นี่ ชิ้นนี้ไง ชิ้นนี้ไง ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ชิ้นใหญ่ๆโตๆคำใหญ่ๆโตๆเลยครับ ไส้แน่นๆครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีสามท่านครับพี่เขตยุไสครับ ทรงสเปนนะครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่เขตอยู่สเปนบ่ครับผมสบายดีบ่ครับอากาศทั้งหมดเป็นจังได นะครับ ขอบคุณพี่เขตด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอยู่สเปนกลับมาไทยเดี๋ยวผมมาหาผมเลยครับสำนักงานหมอลำนกยูงทองเดี๋ยวเฮ็ดให้กินครับผมทำให้กินอร่อยๆนะครับ เอานี่เบิ้งบักข้าวแน่นๆ พี่เขตสนับสนุนไหมครับ สามารถสนับสนุนได้นะครับพี่เขต มีน้องๆทีมงานอยู่ในสำนักงานอยู่ครับหารายได้ว่างๆหารายได้หารายได้ นี่พี่เขตดู นี่ นะครับ อันนี้เป็นไส้บักพร้าวครับพี่เขต แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ไส้ข้าวโพดนี่ข้าวโพดแน่นๆไส้แน่นครับรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนฮะ เนี่ยต่อคำต่อคำเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย อันนี้เป็นไส้ลูกชีสนะครับไส้ลูกชีส อากาศร้อนครับ อากาศคล้ายๆไทยเลยครับ โอ้ครับครับสู้ๆเด้อครับผมขอคุณพระคุณเจ้าคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองนำกลุ่มน้ำเหลี่ยมเด้อนะครับให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะครับหอบเอาเงินกลับมาบ้านเฮาได้หลายๆเด้อพี่เขตเด้อนะครับขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ นี่สุกแล้วครับอันนี้สุกแล้วนะครับผมนี่สุกแล้วเขาก็จะมาพักให้มันเย็นก่อนนะครับ พักให้มันเย็นก่อนนี่พี่น้อง เราต้องเขี่ยถ่านตลอดบ่อยๆนะครับผม พี่เขตสุดร้องร้องสาวบได้เอง เราก็จะเขี่ยตัวที่มันติดกระทะออกก่อนนะครับ เพื่อจะไว้มันใหม่ต่อนะครับอันนี้ทาน้ำมันรอบเดียวผมสูตรผมเฮ็ดน้ำทาน้ำมันรอบเดียวครับ นี่พี่เขต ครับนี่เบิ่งใส่บักพร้าวหล่นๆเลย ลงไปครับเนี่ย หล่นๆเลย ใส่บักพร้าวหล่นๆเลยพี่เขต เบิ่ง อันนี้ไส้มะพร้าวไส้มะพร้าวหล่นๆเลยนะครับนี่ เบิ่งพี่เขตเบิ่งคุณแต่แซ่บบ่บักพร้าวเป็นแผ่นๆ บางที่เขาใส่เป็นแผ่นของผมใส่หั่นซอยๆเพื่อให้เนื้อมะพร้าวแน่นๆนะครับแน่นๆแน่นๆเนื้อมะพร้าวแน่นๆนี่ หม่องอื่นเขาจะใส่อันเป็นแผ่น แล้วกินมันก็บ่ค่อยอันได้รสได้ชาติปานใดเพราะว่ามันกัดแล้วมันก็ อันนี้เนาะครับเนาะแต่ของผมนี้คือหั่นให้เลยหั่นแล้วจะทำได้มันจะได้คำของ มะพร้าวเต็มๆคำนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ขอบคุณสำหรับสูตรพี่สาวด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับพี่เคส เนี่ยใส่มะพร้าวแน่นๆเลยเด้ครับนี่ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ น้อยมาก เพราะว่าที่อื่นของเราของผมเน้นใส่บ่เน้นแป้งเน้นใส่บ่เน้นแป้งนะครับของผมเน้นใส่บ่เน้นแป้งนะครับ แล้วก็สุกเดี๋ยวผมจะตักผมเสียให้เบิ่งผมจะปรุงให้เบิ่ง นี่ นี่ครับ นี่คือนะครับ นี่แซ่บ ชิมก่อนนะครับแรก ฮ้อนๆแซ่บพออ่อนๆ แซ่บ หอม แซ่บครับ สนับสนุนได้นะครับผม อื้อหือ แซ่บ สุกเป๊ะเป๊ะเป๊ะแซ่บอีหลี โอ้โหสุดยอด อื้อหือ แซ่บแซ่บครับผมเสือกไปหาทำงาน ก่อนด้วยครับผมครับขอบคุณนะครับพี่เกียรติที่แวะเข้ามา ทักทายครับผม อื้อหือ ถึงขั้นตอนพริกนี้ใส่ไปสักพักนึงแล้วก็พลิกซะก่อนนะครับพลิกให้แป้งมันสุกทั่วถึงกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใส่ทั้งสองฝั่งนะครับ อืม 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 มาเด้อครับเด้อขนมบ้าบินครับ แดดออก ไม่เห็นแดด3 วันเนี้ย หอมหอมแซ่บๆ ความร้อนต้องทั่วถึงกระทะ ปีน แล้วก็จะปีน ปีนครับ อร่อย แซ่บอีหลีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ อร่อย ขนมอันนี้เราสิใจร้อนบ่ได้เด้ครับพี่น้อง เราต้องใจเย็นๆในการเฮ็ดนะครับ ฉะนั้นแล้ว ยะ อร่อยแน่นอนครับ เบิ่งแต่สีโลดพี่น้องนี่ สีน่าทานไหม ขนมบ้าบิ่นนะครับ ไส้มะพร้าว นี่จะเป็นไส้มะพร้าว
ชอบหนุ่มคนนั้นมากเลย ทำไมฮะ แต่งตัวได้เก๋ามาก
หายไปไหนแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อ ฮึบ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  ฮึบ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  หลอกตัดแล้วก็ติด มันก็เปลืองตัวละติดยาวขันหูบ่ยาวสิไปติดยาวเฮ็ดหยัง โอ้ยก็สิบอกคือแม่งเมาแต่น้อยเนาะหญิง เออสาธุเด้อผู้ข้า แม่มาไล่แน่แม่ บ่มีคน <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้องเอาแค่นี้ล่ะ <laughs>